อันนี้นะครับ ครับ สวัสดีครับ ก็นี่นะครับ เป็นว่าวจุฬา ภาคกลางนะครับ ก็เป็นว่าวอัมพวานะครับ ผม จำเป็นจะต้องปล่อยไกลนะครับ เพราะว่าลมล่างไม่มีเลย ตอนนี้ผมปล่อยแบบสุดๆเลยนะครับ <laughs> สุดเชือก ครับ ก็นี่ครับ ไม่รู้ว่าเห็นไหม ซูมเข้าไปนะครับ ก็ อันนี้จะเป็นว่าวจุฬาขนาด2ศอกนะครับ ว่าวตัวนี้จะเดินทางไปอุบลราชธานีพรุ่งนี้วันจันทร์นะครับ วันจันทร์ก็ได้นัดลูกค้าไว้ ลูกค้าได้ ทำการโอนเงินมาเรียบร้อยนะครับ กล่องของผมจะใช้ กล่องบรรจุ ของผมจะใช้ฟิวเจอร์บอร์ดนะครับ ฟิวเจอร์บอร์ด นะครับ พับเข้าฉากเข้ามุมอย่างดีนะครับ แล้วก็ มีอุปกรณ์แถมก็คือ 1 เราจะลองว่าวให้ทุกตัวนะครับ ว่าวตัวไหนไม่ดีตกเกรดเราจะไม่ให้ไปนะครับ ตัวนี้จะเป็นว่าวจุฬา2ศอกนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมขึงอูดตึงไปนิดนึง ก็คืออยากจะให้เสียงมันดังและแหลมนะครับ จำเป็นจะต้องใช้ลมแรงมากๆนะครับ ก็ 15 16 17 ขึ้นไปนะครับ ถึงจะมีเสียงดังนะครับ อยากจะให้แบบดังกังวานนะครับ ก็ต้องเสี่ยงกับการดึง เส้นอูดตึงนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าในกล้องนี้ มันซูมหรือเปล่านะครับ ก็ ในกล้องผมซูมไกลมากนะครับ มันจะเห็นตัวว่าวชัดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะทำคลิปลงไปในช่องต่อๆให้นะครับ แล้วก็ ของแถมของผมก็มีเชือกเล่นนะครับ ก็คือเชือกตัวนี้เลย เชือกตัวเส้นนี้เลยนะครับ แล้วก็ เป็นโลที่ผมทำจากท่อ PVC ขนาด 4 นิ้วนะครับ พับขอบให้ขึ้นเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ใส่ไว้ในกล่องนะครับ กล่องเป็นกล่องที่ใช้ฟิวเจอร์บอร์ดทำนะครับ ก็ขนาด2ศอก พับมุมครอบขอบให้เรียบร้อย มีฝาให้เรียบร้อยนะครับ พาลูกค้าเข้าไปเล่นแล้วนะครับ ก็ เก็บไว้ในกล่องคืนที่เดิมได้นะครับเก็บไว้ในบ้านของลูกค้านะครับ แล้วก็ป้องกัน แมว จิ้งจกอะไรก็แล้วแต่ที่จะทำอันตรายกับว่าวนะครับ ก็เก็บไว้ในนั้นได้เลยนะครับ ส่วน ลมบนนะครับอ่อนมากนะครับ ดูดิครับ ผมปล่อยลิฟต์แรงยังไม่มีลมเลย นะครับ แต่ลมล่างดีนะครับ ลมบนไม่ค่อยดีท้องฟ้าค่อนข้างจะแจ่มใส ผมคาดว่าถ้าเย็นนี้ไม่มีลมนะครับ เอ้ยไม่มีฝนนะครับ ลมน่าจะแรงมากๆ แต่ทีนี้ จะต้องกลับไปทำกล่องให้ลูกค้านะครับ กล่องยังไม่เสร็จ เรียบร้อย เหลือเก็บงานรายละเอียดนะครับ อ๋อตัวนี้ผมลองแล้วก็เอาตัวนี้นะครับส่งนะครับ เป็นลาย หกเหลี่ยมอาจารย์จุกสะพานยาวนะครับ ก็ ลิขสิทธิ์ก็คือของท่านนะครับ นะตัวว่าไปไหนแล้ว ต้องซูมกันนะครับว่าวหาย ครับก็ ตอนนี้ ค่อนข้างส่ายประทับใจผมเลยแหละตอนที่มันจับลมจัดๆนะครับดู action การส่ายนะครับแรงแรงมากว่าตัวนี้ไม่มีการรัดระแวงใดๆนะครับก็ ใช้ได้นะครับ ก็ขอให้ลูกค้าที่ซื้อว่าวผมไปก็ประสบ แต่ความสำเร็จนะครับหน้าที่การงานก็ขอให้เจริญยิ่งยิ่งยิ่งขึ้นไปเงินทองไหลมาเทมานะครับ ส่วนว่าวจุฬาเนี้ยเป็นว่าวที่เป็นของสูงสำหรับผมนะครับ ไม้เป็นไม้ไผ่สีสุกทั้งหมดนะครับทั้งหมด นะครับ ทำด้วยความบรรจงทุกขั้นตอน แล้วก็ปาณีตทุกขั้นตอนนะครับไม่ปล่อยให้ ละเลยออกไปนะครับถ้าละเลยก็คือต้องแก้นะครับแก้ให้ดีนะครับอย่างน้องๆมือใหม่ก็ต้องทำแบบนี้นะครับ น้องๆจะมีรายได้ขึ้นมานะครับเหมือนผมตอนแรกจะโดนคนเหยียดหยามมากเลย แต่ตอนนี้ผมจะบอกว่า ผมได้ มีรายได้กับตัวว่าว นะครับ แล้วก็ได้เอาไว้ยามฉุกเฉินในเวลาที่เงินเดือนเราไม่พอนะครับตัวนี้จะช่วยได้นะครับซื้อข้าวซื้อปลากินในบ้านนะครับเราไม่ต้องหวังร่ำรวยนะครับก็ เอาเป็นว่ามันมีรายได้พอที่เราจะไม่ ช็อตเงินนะครับพอได้เลยนะครับ จะเอาไปบูชาหรือจะเอาไปแก้บนหรือเอาไปถวายอาจารย์ดังๆนะครับอย่างเช่น หลวงปู่สวง นะครับผมก็ได้ขายว่าวให้กับพี่ที่เขาใจดีนะครับได้อุดหนุนว่าวผมนะเป็นระยะเวลา 3-4 ปีแล้วนะครับเขาเหมาว่าวผมไปนะ ก็ ปีละตัว2ตัวนะครับก็เอาไว้แก้บนนะครับก็ผมก็ชื่นใจนะครับว่าผมได้ขึ้นไปอยู่ใน การแก้บนของ พระอาจารย์ดังๆในระดับประเทศนะครับ ก็คลิปนี้ผมไม่มีอะไรมากก็ขอบคุณท่านที่ เป็น FC ของผมแล้วก็ติดตาม คลิปของผมจะสลับกับความรู้ นะครับ สลับความรู้สลับ เรื่องของการขึ้นว่าวลงว่าวแล้วก็โชว์ว่าวเป็นรูปภาพนะครับ ก็ให้น้องๆพี่ๆที่สนใจในและรักว่าในว่าวจุฬา อัมพวาหรือว่าวภาคกลางนะครับก็ได้สอบถามกันเข้ามาหรือไม่ก็ศึกษาจากคลิปนะครับผมทำงานประจำอาจจะไม่มีเวลาได้ตอบ ไม่มีเวลาได้ตอบท่านเป็นรายบุคคลนะครับผมอาจจะต้องทำเป็น คลิปรวมๆให้นะครับก็อย่าว่ากันนะครับเพราะว่าผมก็มีเวลาในการทำงานในเวลาประจำเหมือนกันนะครับงานตัวนี้เป็นงานอดิเรกก็ทำไปสนุกๆนะครับ โอเคครับก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับสวัสดีครับผม